นะเหมือนที่ผมทำอยู่เนี่ยผมบอกตรงๆนะครับผมดีใจนะฮะ ท่านมาร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างนี้ผมดีใจนะครับ แล้วผมไปถ่ายทอดเนี่ยผมดูนะครับการถ่ายทอดทุกครั้งที่เพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ไปทำหน้าที่ การไลฟ์สดที่คนดูมากที่สุดนะครับเป็นหลวงพ่อทองฮะ การไลฟ์สดงานของใครคนดูมากที่สุดในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews อันดับหนึ่งก็คือบอยท่าพระจันทร์ครับ เป็นอันดับหนึ่งในการที่แชร์แล้วนะผมไปไลฟ์สดแล้วมีคนดูมากที่สุดของบอยท่าพระจันทร์หลวงพ่อทองครับ อันดับสองเพิ่งเจอวันนี้นะครับ เพิ่งเจอวันนี้ครับอันดับสองนะก็คือของคุณป้อมสกลฮะ แล้วเป็นพระของหลวงพ่อทองอีกครั้งหนึ่งครับ นั้นผมมามองว่าตอนนี้หลวงพ่อทองนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ นะไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ ถ้าเกิดสองกลุ่มใหญ่ๆนะการทำงานแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วกับหลวงพ่อทองนะครับ นะ แล้วพี่น้องชาวลาวชาวต่างประเทศก็ติดตามผลงานของหลวงพ่อทองเยอะมาก ตอนนี้ถ้าพูดกันนะครับผมได้คุยกับนะได้คุยกับช่างบอย นะ บี แอนด์ เอ็น นะช่างบอยนะครับช่างบอยบางกะดีสมุทรสาคร ช่างบอยบอกว่าอย่างนี้นะครับว่า ตอนนี้เกจิช่างบอยบอกว่ามีอยู่สี่เกจิที่ทำเหรียญมากที่สุดตอนนี้ อันดับหนึ่งหนีไม่พ้นหลวงพ่อพัด อันดับสองตอนนี้จี้ติดเลยนะครับหลวงพ่อทองฮะ อันดับสามตามมาหลวงพ่อรวยมาบตาพุธครับ อันดับสี่ยังเป็นของหลวงปู่บุญมาสำนัก นะสงฆ์เขาแก้วทองปราจีนฮะ สี่อันดับของนะของช่างบอยฮะอันนี้เราอาจจะนะไม่ได้พูดถึงช่างอื่นๆนะครับ นะช่างอื่นๆอาจจะอันดับอาจจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าแต่ละคนที่เขาไปทำช่างต่างๆเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาไปทำช่างที่ไหนบ้างเพราะว่าช่างมีหลายช่าง นะมีช่างน้อยมีช่างหลอดมีช่างโอเยอะแยะแต่งานของช่างบอยที่ไปดูนะไปดูงานกับช่างบอยแล้วคุยกับช่างบอยสี่อันดับ ที่ทำเหรียญมากที่สุดตอนนี้ ก็คือหลวงพ่อพัด นะหลวงพ่อทองหลวงพ่อรวยแล้วก็หลวงปู่บุญมาฮะ ตรงนี้บอกอะไรครับ นะตรงนี้บอกอะไรบอกถึงทิศทาง ทิศทางของการเล่นหาและสะสมในปัจจุบันฮะ นั้นท่านติดตามรายการผม ท่านจะรู้แบบลึกจริงๆไม่ได้รู้แบบนะงูงูปลาปลาเหมือนที่ท่านรู้ว่าโอ้องค์นู้นองค์นี้องค์นั้นแต่ท่านติดตามรายการผมท่านรู้ลึกทีเดียว นะรู้ลึกลงไปเพราะว่าผมไปถึงหลังบ้าน ท่านเคยไปกินร้านอาหารไหมครับ นะกินร้านอาหารท่านเคยเข้าไปดูในครัวไหมครับ ว่าครัวเขาทำงานเนี่ยนะอาหารสกปรกแค่ไหนจานล้างหรือเปล่าหรืออะไรเป็นยังไงท่านไม่เคยเข้าไปดูนะครับ เช่นเช่นเดียวกันท่านเช่าพระท่านบูชาพระท่านเคยเข้าไปดูโรงงานไหมครับเคยเห็นโรงงานไหมครับไม่เคยใช่ไหมครับแต่ผมพาเข้าไปเจาะหลังบ้านเลย นะไปดูเลยโรงงานช่างเขาทำงานกันยังไงเขาปั๊มกันยังไงออกมายังไง นี่คือ Kampeenews ครับเราเจาะให้ท่านเห็นแต่ละช่างแต่ละช่างแล้วก็ได้ข้อมูลลึกกลับมาด้วย นะได้ข้อมูลลึกที่หลายคนอาจจะไม่รู้ แต่หลายคนก็อาจจะรู้เพราะถ้าคุกคีอยู่ก็รู้ นะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับ นะแล้วผมคุยกับนะคุยกับช่างบอย ช่างบอยบอกว่าหลวงพ่อพัฒน์น่าจะ น่าจะไปถึงกลางปีหน้าครับ ตรงนี้บอกอะไรฮะ ว่าหลวงพ่อพัฒน์จะไปถึงกลางปีหน้าบอกอะไรครับ ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าในปัจจุบันสื่อมันเป็นสื่อออนไลน์ ถ้าจะพูดถึงในระดับของคนที่อยู่ในสื่อออนไลน์ถ้าพูดถึงพระเกจิพูดถึงเน็ตไอดอลต่างๆก็ต้องพูดถึงนะพูดถึงหมอปลา มูดพูดถึงแม่น้ำหนึ่ง นะพูดถึงลุงพล แต่ถ้าพูดถึงวงการพระในระดับของเน็ตไอดอลวงการพระที่เป็นเกจิถ้าพูดถึงนะหลวงพ่อพัฒน์ต้องเป็นอันดับต้นฮะ นะหลวงพ่อพัฒน์มานะครับจริงๆเอาเข้าจริงๆถ้าบอกระดับระดับต้นจริงๆคนรู้จักกันเยอะต้องหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับแต่หลวงพ่อรวยท่าน นะท่าน ละสังขารไปแล้ว นั้นเนี่ยถ้าจะเอาพระร่วมสมัยตอนนี้ที่เป็นคล้ายๆกับเน็ตเน็ตไอดอลมีคนรู้จักมากมาย ก็ต้องให้กับหลวงพ่อพัด แล้วตอนหลังนี่นะครับผมบอกว่าหลวงพ่อทองเนี่ยนะไล่มาไล่มาไล่มาจนมาจี้ติดติดหลวงพ่อพัดนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้ติดมากนะครับ ไม่ได้ติดมากยังห่างๆอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยนะหลวงพ่อทองมาอยู่ในอันดับสองนะครับ ที่มีเหรียญออกมานะมากพอสมควรทีเดียว นะตรงนี้บอก นะบอกอะไรก็ผมบอกแล้วนะครับว่าตรงนี้แหละก็เป็นทิศทางในการสะสมของท่าน แล้วการเล่นหาของท่าน ท่านก็จะมาดูแล้วครับว่า นะท่านจะเล่นหานะพระเกจิที่ผมบอกผมเคยแยกให้ท่านฟังว่านะพระเกจิกระแสกับพระเกจิทั่วไปนั้นผมบอกท่านไปแล้วนะครับแล้วท่านก็เห็นแล้วนะครับว่าพระเกจิกระแสที่ผมบอกก็คือเกจิในระดับแนวหน้าที่ใครต่อใครแห่ไปขอจัดสร้างวัตถุมงคลนี่แหละ แล้วก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังมีอย่างต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้นะครับ นะ กินของความแรงของหลวงพ่อพัดก็ยังอยู่ นะ กินความแรงขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญของหลวงพ่อทองก็มีให้เห็นฮะ นะมีให้เห็นนะวันนี้ผมได้มีโอกาสนะพูดคุยกับหลวงพ่อทองนะฮะ ได้ความรู้จากท่านมาพอสมควรทีเดียว นะผมพูดคุยกับท่านเรื่องอะไร นะวันนี้เนี่ย ทีมงานป้อมสกล ถือว่าเป็นทีมงานคุณภาพนะครับ ทำ นะมีโครงการสร้างเหรียญ รุ่นสร้างบารมีหกห้าปีนี้หกสี่นะครับ สร้างบารมีหกห้าคือปีหน้านะฮะ แต่ท่านเชื่อไหม งานป้อมสกลเปิดออกมา ยอดจองเอาแค่ยังไม่เปิดจองยอดไหลแล้วครับ ยอดไหลเพราะอะไรครับท่านคงจะได้คำตอบกันแล้วนะครับว่าทำไมงานของป้อมสกลถึงได้รับความสนใจ ผมบอกนะครับว่านะงานเนี่ยถ้านักสร้างมีคุณภาพ นักสร้างต้องไปหาเกจิคุณภาพ แล้วถ้าจังหวะมานักสร้างได้เกจิคุณภาพโอ้โหอันนี้พุ่งครับ นะอันนี้พุ่งในจังหวะที่ได้เกจิคุณภาพแล้วในจังหวะที่ต่างกันนะครับ ผมบอกว่าถ้าป้อมไปเริ่ม นะไปเริ่มหลวงพ่อทองเมื่อต้นปี คงไม่มีบรรยากาศแบบนี้ฮะ นะคงไม่มีบรรยากาศแบบนี้จังหวะจะโคนมาได้จังหวะพอดีฮะ ปีนี้หลวงพ่อทองนะหลวงพ่อทองเจ็ดสิบสองฮะ อายุของท่านซึ่งผมบอกไปแล้วในอายุเจ็ดสิบสองเนี่ยนะเป็นรอยต่อของเกจิ ที่กำลังดีฮะ กำลังดียังไงฮะเจ็ดสิบสองไม่หนุ่มเกินไปเจ็ดสิบสองไม่แก่เกินไปฮะ แล้วหลวงพ่อทองเข้าได้ ลูกศิษย์ลูกหามาอายุเท่าไหร่เข้าหาหลวงพ่อทองได้หมด นี่คือความได้เปรียบของหลวงพ่อทองในปัจจุบันฮะ แล้วฐานหลวงพ่อทองดีเพราะว่าหลวงพ่อทองได้ฐานของหลวงพ่อคูณฮะ มีคนถามผมนะครับว่าหลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อพัฒน์ นะองค์ไหนสร้างพระเยอะกว่ากัน นะถ้าวินาทีนี้ถ้าบอกนะครับ ถ้าหลวงพ่อคูณอยู่ในสมัยออนไลน์ผมว่าหลวงพ่อพัฒน์เทียบไม่ได้หรอกครับเทียบไม่ติดหลวงพ่อคูณนะฮะ แต่หลวงพ่อคูณเกิดในสมัยไม่ใช่ออนไลน์ฮะ ฉะนั้นเนี่ยแต่ในยุคของสมัยหลวงพ่อคูณก็ไม่มีใครเทียบหลวงพ่อคูณได้ฮะ ไม่มีใครไปนะอยู่เข้ากับนะชั้นของหลวงพ่อคูณได้หลวงพ่อคูณมาอันดับหนึ่ง นะครับฐานกว้างมาก แล้วฐานหลวงพ่อคูณในปัจจุบันมาสวมแทนในฐานของหลวงพ่อทองแล้วหลวงพ่อทองมาอยู่ใน ในฐานของออนไลน์นี่แหละครับนะจะเป็นการวัดแล้วล่ะครับว่า นะหลวงพ่อทอง นะในอนาคต จะเป็นอย่างไรนะครับน่าสนใจและน่าจับตามองครับ นะผมมาดูงานนี้นะครับงานของ งานของป้อมสกล ป้อมสกลสร้างรุ่นสร้างบารมีหกห้า ผมบอกนะครับว่า ได้คุยกับ นะได้คุยกับช่างบอย ช่างบอยบอกว่าจริงๆแบบมันหนีกันไม่ออกนะครับที่สร้างกันอยู่อะนะที่นิยมสร้างจริงๆนะครับก็เป็นเหรียญเสมานะแล้วก็เหรียญรูปไข่ ส่วนเหรียญอื่นๆเนี่ยยังไงก็หนีกันไม่ออกอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ คนในยุคปัจจุบันยังตอบรับ ก็คือการทำย้อนยุค อย่างของรุ่นนี้เขาทำย้อนยุคแต่ไม่ได้ย้อนยุคหลวงพ่อคูณ แต่ใช้พิมพ์หลวงพ่อคูณมาย้อนยุคเป็นหลวงพ่อทองตรงนี้ผมบอกว่า คิดได้ถูกต้อง แล้วคิดได้จังหวะ เพราะว่าหลวงพ่อคูณท่านดังมากๆอายุเจ็ดสิบสองปีนี้หลวงพ่อทองเจ็ดสิบสองแล้วเหรียญหลวงพ่อคูณตอนหนึ่งเก้าเอาพิมพ์นั้นมาแล้วก็ใส่หลวงพ่อทองเข้าไป ลงตัวแล้วได้ช่างบอยมาทำให้มีนะมีมิติมีแอ่งนะครับเหรียญสวยและลึก ผมได้ถามนะหลวงพ่อ นะหลวงพ่อทองบอกว่า หลวงพ่อคูณเนี่ยท่านทำเหรียญปีหนึ่งเก้าที่ไปขออนุญาตจัดสร้างกันเนี่ยออกมาปีสองห้าหนึ่งเก้าตอนนั้นหลวงพ่อคูณอายุเท่าไหร่ หลวงพ่อทองเมตตาเล่าให้ฟังบอกว่าลองลบกันดู หลวงพ่อคูณอะนะหลวงพ่อคูณเกิดสองสี่หกหก นะสองสี่หกหกนะมาถึงสิบเก้า ตอนนั้นหลวงพ่อคูณอายุสี่สิบสามครับยังหนุ่มมาก ยังหนุ่มมากนะครับนะพอมาดูสี่สิบสามนะตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย เหรียญนี้มาอยู่ในรูปของหลวงพ่อทองเจ็ดสิบสอง แต่ว่า ช่าง นะช่างบอยบอกว่าไม่ได้เอารูปปัจจุบันของหลวงพ่อทองเอารูปตอนหลวงพ่อทองหนุ่มฮะ เห็นไหมครับอันนี้คือการนะการคิดงานการวางงานนะครับ ทำให้มีความเด่นขึ้นมา หลวงพ่อนะหลวงพ่อทองท่านบวชนะครับ นะท่านบวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่วัดสระแก้ว นครราชสีมา ส่วนหลวงพ่อคูณท่านมีวัตถุมงคล นะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตั้งแต่คุยกับหลวงพ่อทองท่านบอกอย่างนั้นฮะ แล้วหลวงพ่อทองบอกว่า รู้สึกภูมิใจมากๆได้มีโอกาสนั่งปกปลุกเสกกับหลวงพ่อคูณตอนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ฮะ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อทอง นะหลวงพ่อทองบวช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด บวชสามปี หลวงพ่อทองได้นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกกับหลวงพ่อคูณแล้วครับ คือหลวงพ่อคูณท่านเมตตา หลวงพ่อทองให้นั่งปกร่วมปลุกเสกด้วยครับอันนี้ บอกอะไรครับ นะบอกว่าหลวงพ่อคูณอาจจะมองอนาคตฮะ มองว่าถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดสิ้นท่านก็ยังมีทายาทของท่านอยู่ก็คือหลวงพ่อทองฮะ ท่านอาจจะมองไกลขนาดนั้นนะครับก็เลยเรียกหลวงพ่อทองมานั่งปกปลุกเสกด้วยนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ย หลวงพ่อทองท่านก็จานอักขระก่อนหน้านั้นก็จานอักขระให้ในเหรียญของหลวงพ่อคูณอยู่แล้วผมก็เคยถามหลวงพ่อทองนะครับว่าแล้วคนเล่นจะแยกออกได้ยังไงระหว่างเหรียญหลวงพ่อคูณจานกับเหรียญหลวงพ่อทองจานท่านบอกไม่ยาก หลวงพ่อคูณตอนนั้นกับนะกับท่าน นะมือในการจานนะของท่านจะนิ่งกว่า ของหลวงพ่อทองจะนิ่งกว่าแล้วอาจจะดูออกมาแล้วก็จะสวยกว่าหลวงพ่อคูณอันนี้คือข้อสังเกตในเหรียญนะการจาน